พระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้ก็ในป่าประสูติก็ในป่าปรินิพพานก็ในป่า ชีวิตของพระองค์เกี่ยวเนื่องกับป่าตลอด พระองค์เห็นอำนาจและเห็นความสุข ความปลอดโปร่งความไม่ชนมุนวุ่นวายความ ผ่องใสของจิตใจที่อยู่ป่า เป็นสิ่งที่แวดล้อมช่วยจิตใจของเราให้ได้ความสงบได้มากทีเดียว เพราะฉะนั้นพระองค์จึงประกาศ ป่าคล้ายก็เป็น มหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนา เอาร่มไม้ธรรมชาติ จนถึงปัจจุบันนี้ ผู้บวชเข้ามาก็ต้องบอก รุกขโมลเสนาสนังนิสายปปจาตัทะ โวยาวจิวังอุสาโหกรณิโยน ให้รุกขมูลอยู่ป่า อยู่ร่มไม้ต่อมาท่าน มีคน มีศรัทธาอยากจะให้พระอยู่ นานๆก็เลยไปสร้างกุฏิสร้างวิหารพระองค์อนุโลมตามเพื่อสงเคราะห์ ญาติโยมอยากจะออกมาปฏิบัติบ้าง มาภาวนาบ้าง จึงมีวิหารโรมีวิหารขึ้นมา อัตโยโก ธรรมมียังคูห้าคูห้าคือธรรม เพราะฉะนั้นการอยู่ป่าจึงเป็นสัญลักษณ์อย่างสำคัญ ดั้งเดิม ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง อนุญาต เราได้มา อยู่ตามเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า พยายามรักษาเอกลักษณ์ไว้ ในทางพระพุทธศาสนา เพื่อความสงบเพื่อความสุขเพื่อความผ่องใสทางจิตใจของประชาชน ความเบิกบานของประชาชน ส่วนใหญ่ โดยปกติเราไม่ค่อยจะมีเวลาว่างคลุกคลีอยู่ในบ้านในเมืองยิ่งปัจจุบันภาระ ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บ้านเมือง พัฒนาเจริญมากเท่าไหร่คนยิ่งเพิ่มภาระมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเพื่อความสงบเพื่อความสุข เจริญของโลกเนี่ยเจริญเพื่อ ภาระรับภาระ เจริญของธรรมเป็นความเจริญของเพื่อความสงบเพื่อความสุข เพื่อผ่องใสความหมดจด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกเพื่อความสุขแก่ปวงชนทั้งหลาย เมื่อพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นมาแล้ว พระธรรมคำสอนของพระองค์ก็ย่อมมีตามมา เมื่อมีคำสอนแล้วก็มีผู้ปฏิบัติ พระอริยสงฆ์ก็มีบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยการฟังธรรมแล้วก็มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ปฏิบัติตามได้รับความสงบได้รับความเย็นได้รับความผ่องใส ทางจิตใจ หาความสุขสิ่งใดที่จะละเอียด นิ่มนวลผ่องใสเหมือนความสงบ เป็นความสุขที่มั่นคง เพราะฉะนั้นเราถือโอกาสนี้ที่ว่าเป็นบุญญาลาภเวลา ว่างแล้วเราก็ควรให้ได้ปฏิบัติ เป็นกำไรชีวิตของเรา ตั้งใจรับพร